ให้เบิ่งบรรยากาศภายนอกนำค่ะพี่น้อง บ่แม่นหิมะเด้ค่ะพี่น้อง ความหนาว ขาวกระจานคือ คือหิมะนี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย มีแดดนำค่ะพี่น้องค่ะ อืม วันแรกของคริสต์มาสบรรยากาศสวยงามหลายค่ะ เลือกกินเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สิกินอันใดเนี่ย Julbord Julbord เออค่ะพี่น้อง Merry Christmas นี่แหละเพิ่นเนี่ยกับข้าวเยอะแยะค่ะพี่น้อง อาหารเต็มโต๊ะเลยค่ะ เลือกกินเอาเลยค่ะเด้อพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยแซ่บแซ่บของเพิ่นนี่ดอกค่ะพี่น้อง อาหารเพิ่นกระได กระเด็นกระเด็นอาหารเพิ่นกระเด็น นี่แหละค่ะอาหารคริสต์มาสของสวีเด
อร่อย
นพูน
อร่อยมากมาก
พูนอร่อย
โอ้ละ
มากๆคุณว่า
เมียลังดีดีโอ้ยโอ้ยโอ้ยมากมากดีดีโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เออเมียร่างดีดีว่าสั่นเออขอบคุณค่ะอืม
perfect.
เออดีตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ